สวัสดีค่ะ แอลค่ะ
วันนี้มาทำ SoYoung นะคะ ตัดกรามกอกรามค่ะ ถ่ายรูปแล้วหน้าไม่มีมิติอะค่ะ แล้วก็บางทีแบบดูไม่มั่นใจ เพราะช่วงล่างนี่จะบานมาก เวลาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอ น้องๆถ่ายรูปให้เขาก็บอกว่าหน้ามันบาน มันถ่ายแล้วมันดูไม่สวย ตอนแรกอะคือเราเลือกหลายที่มาก แต่พอมาเห็นโรงพยาบาลนี้แพทย์อะไรโอเคอะไรเงี้ย เราก็เลยตกลงทำที่นี่ แล้วก็โรงพยาบาลได้มาตรฐาน เดี๋ยวทำออกมาแล้วจะเป็นไงฝากติดตามต่อไปนะคะ วันนี้ละสินะที่ฉันจะสวยและไม่มีกราม จะได้ถ่ายรูปได้สวยๆสักที